ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับวันนี้ก็มาพอกันเสาร์วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าเดือนเมษายนปีหกห้านะครับเนาะ ครับก็สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกครับ ครับวันนี้บ่าวราญกับพาพี่พาน้องขึ้นภูเก่าครับ
มาเจอเพื่อนแต่เลยจ้ะ
<laughs> แบบฮ้อนแบบเอาเลยเนาะ
เอาแฮะ
เอาแต่เสาแห้งมันนี้ครับ ครับก็ไปรุ่นไปหาเห็ดกับบ่าวราญครับว่ามันนี้บ่าวราญกับสาวนงสิมานบ่ไปกันเลยครับ นี่ขึ้นมา
เข้ามากับมาเลยนะ
หมานเลยครับเห็ดเผิงตีนเต้าครับ
อืม
เห็ดเผิงที่สาวนงมัก
แสบแพงเด้อจ้ะ ดอกหน่อยก็ย่างหลายอยู่นะมาแล้วเนาะ
นี่
ปิดไว้เนาะ
นี่ นี่ดิน้อง
เอ้า โอ้ย
อ้าว
ออกเป็นหมู่ไปเลยนะ
เนียน ห้องนี้ไฟใหม่เนาะอยากแปลนดีอยู่ครับ
จ้า
อันนี้สาวน้องคือว่าใส่ถุงมือมัน
โอ้ยสนงขออนุญาตเด้อพี่น้องจะได้หลายมือเนี่ยมันอากาศเอาแห้งจ้ะ
มันอบเอาแห้งเนาะ
แม่นจ้ะสนงใส่สนงก็ฮ้อน ออกคักเนาะ
นี่ ดอกงามเลยครับพร้อมแกงเลย แกงนี่สีเหลืองดีขนาดนี้ครับออกเหลืองกับบอลเหลืองแท้ออกสีสมๆแน่ เห็ดก็เอาครับ สองดอก สาวน้องก็ยางเลาะอยู่ อ้าวพอแล้วครับ
อืม เห็นละโงกก็มาแล้วเด้อจ้า
โงกนะครับ เริ่มเลยครับเริ่มแล้ว เป็นละโงกสามจุ่มครับ
แต่ว่าคือขาเลี้ยวแท้เนาะ ดอกบะมุกเนาะ
เออ มองนี่ต้นไม้เพิ่นห่าง
ไม่ว่าบ้าล่ะ
เนียน ถ้ามองไหนต้นไม้ที่ทึบแน่เพิ่น ดอกใหญ่
อืมมาแล้วจ้า
ใส่กระเต้า
อืม
นี่กระเต้า
ไปถึงตีนเต้าก็ได้แล้วเนาะ
เนียนไปครับไปลุ้นกันอีกครับ ว่ามันสิเต็มตาบ่ อ่าผลสาวเล็กก็มาครับมื้อนี้มาคือเก่า
ค่ะ
ครับ
มาอีกแล้ว
อืม ยังบ่ได้กลับสุรินทร์ครับ สาวนุ่งก็ย่างเลาะไปอีกแล้วครับ ไปนำมึงขุนส้นทั้งขุนตัวเฮ็ดเลยโง่ออก นะเพชรเพิงแดงก็ออกแล้วครับ มาล้านแน่มึงฝ่าฝ่าไล่เลยครับมื้อนี้ ส่งสัญญาณแล้วว่าเฮ็ดสิออกอีกครับ นี่
โอ้ยขอเลยเด้อ
สาวน้องมาพ่อแล้วครับ เห็ดปวกขาวครับเห็ดปวกโพ่น
เห็ดปวก เบิ่งเด้อจ้ะโอ้ยเสียงบ่ได้มาเนาะ
แม่น
เห็ดปวกทางนี้บ่ได้ดอกน้อยเด้อจ้ะ
เห็ดปวกโพ่นครับ
เดี๋ยวจังเอากดไว้เนาะ
เออบ่เป็นหยัง
นี่ขาเพิ่นสิได้ซ้ำนี่เด้อจ้ะ
มันตัวนี้เป็นเห็ดปวกขาว
แม่นจ้ะ
เห็ดปวกก็สิมีหลายชนิดอยู่เนาะ
จ้ะ โอ้ย
นี่
หักขามาแล้วเนาะ
โอ้ย หักออกที่ไม้ขามันปลายมัน งาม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  ไปเคาะเพิ่นครับมีดอกหน่อย
อืมพี่ไรมันแน่นจะสิมาไหม
นี่จุ่มหนึง
ไม่นี่บ่นี่
แฮน
โอ้ยเสียงมันบ่ได้มาเด้อจ้ะ โอ้ยกระดอกงามแม่เถอะเนาะมาแล้วเนาะ
แฮน ครับนี่จุ่มใหญ่
เห็ดปวกก็สิออกเห็ดละโงก
เห็ดละโงกก็สิออกเห็ดเพิงแดงก็สิออกครับ
ก็สิออก เห็ดเพิงก็ออกโอ้ยเห็ดเพิงแดงดอกน้อยก็หลายนะ
แม่นกำลังเห็นดอกหน่อย
จ้าเอาออกหน่อยนะอู้
เอาออกเลยเพิ่นกำลังขึ้นขาขึ้น
ไปกันได้จ้ะ นี่จ้ะ
โอ้
งามเนาะ
แกงมันหวานเลยครับ
เอามาอีกแล้วจ้า
ไเดี๋ยวมันปูดอกงามเลยครับ
แกงเสียแม่เนาะ
แม่น
จุ่มเห็ด
ออกอยู่ครับโคนใหญ่แต่ว่าพอจุ่มเดียวกำลังสิออกว่เนาะ
กำลังออกกำลังออก
อืมเบิ่งขานี่ครับ
อืม
ปุกๆเลย
งามเนาะ
แม่น ก็เอาครับ เปิงแดงครับเอา หลังกล่อง เปิงแดงครับ เห็ดเปิงแดงครับ
ป้าบ้านเอาผ้าเบี่ยงเขาหรือเปล่า
หายแล้ว
เนาะ ตึ๊บงามเลยเนาะ
งามเลย
หมู
อืม กำลังออกใหม่บ่เนาะ
แม่นจ้ะ
เก็บ
หมูเว้ยตัว
เห็ดเผิงคาไล่ครับ
โอ้ยดอกเลย
ขาแกงเสียบคือกันนะครับเห็ดเผิงคาไล่
ขนมตัวหมู
อืมดอกงามเลยครับ
ดอกไม้นะ เขาจะไปพอปลาให้เผิงเขาเมื่อวานมาเนาะ
พอกำลังมุ่งหน้าไปหาปลาเห็ดเผิงเขา
จุ่มใหญ่ๆงามเนาะมันเกิดใหม่นะจ้ะ
ออกทันหลายได้งวดก่อนได้หลายอยู่เนาะห่มเนาะ
จ้า ดอกงามให้
อืมออกน้ำกันเลยเนาะ
กันเลย
เฮ็ดเผิงหยังเฮ็ดเผิงเขาแม่นบ่
น้องใส่น้องมันก่อน ให้เบิ่งดูน้อง
เผิงเหลือง
น้องน้องไปด้วย
อ๋อเผิงทะลายครับ
ตาน้องเห็นอยู่นั่นเป็นหมู่เลย
เอา อ๋อเผิงแดงเผิงทะลายออกนำกันเลยเนาะ
อืม เอาน้ำกันเลยจ้า
ดอกงามไหม
แม่น
นี่ ปล่อยแค่ไล่ครับโมนึง
มีสี่ดอกเนาะ
โอ้ ดอกงามไหมครับ โอ้ อันสี่ดอกเลยครับจุ่มเดียวเลย
เห็ดกำลังเกิดใหม่เนาะ
เนียน โอ้ ดอกงามเลยครับ หาใหญ่ๆอวบๆเลย
โอ้ มันจะเสาเลยเนาะ
ยังมันหอดปลาเห็ดเผิงเขาครับ
เก็บไปก่อน
โอ้ยเห็ดขาลายนี่ก็แกงแสบกันเด้อครับขา
จ้า เห็ดละโงกก็เกิดแล้วเนาะ
เมียน
นี
โอ้
่
งามๆเลยครับ เห็ดเผิงกินเต้าครับขาหัวยาวหน่อยเนาะ
มันยาว ต่อเตียงเสียบแห้งเด้อจ้ะ
อ้าวงามครับสองโอ้
โอ้ยตอนสอง เสียได้บ้าล่ะ
ดักที่ดำเหรอ
เอา
โอ้ยหมาตัวนี้ก็จะแม่
เก็บเก็บไปเนาะ
กำลังคิดว่านี่ก็
ดอกสองหน่อยเนาะ
ไปก่อน
โอ้จงไว้ให้เที่ยวเขามองไว้ในมองนี่หนีก็ได้
อืมพอเห็ดไข่โพ่นหนึ่งครับ หอมปะ
โอ้ยหอมดีแฮะ
เห็ดไข่ขาวเนาะ
งานมากก็บ่เห็นเด้อจ้ะจนว่าเพิ่นในบ้านเนาะโอ้หมด
โอ้เคาะเคาะเคาะ
เอ้ยยังกระตา
หมดขั้นเลย มันมีดอกหน่อยเลย
ขึ้นมาขึ้นมา จะได้เต็มตาบ่เนาะจ้ามื้อนี้ เฮ็ดหลายอยู่มีแต่ดอกน้อยเนาะ
นี่
เก็บก็เก็บดอกนั้น
ก็เอาครับ
ดอกหน่อยเนาะ
อ้าว งามๆเลยครับเห็ดเผิงน้ำอ้อย
มันเป็นหมูเลยเนาะ
เนียน
เออที่เขาที่เขาไปเบิ่งนี่พวกใหญ่มันนี่
อืมไป
อุ้ยหนวดปะ หนวดเขาไปกดเป็นยังเขาไปพอแล้วไปโรดไปไปอุ้ยดอกหน่อยๆเพิ่นเนาะ
เข้าว่านี่กูบ่ได้เบิ่งเรื่องหวานนี่ ดอกไงกูว่าเสีย
เปิดเปิด นี่บ่ โอ้ยน้อยเนาะดอกน้อยกำลังสิออกอีกเนาะ
อุ้ยดอกหน่อย เนี่ย
อันนี้
พี่ดอกนึง
เราปอกใครเฮ็ดอะไรก่อนสิ
เป็นเงาขึ้นมาเลยแต่ดอกนิดหน่อยเนาะ
ดอก
กำลังเกิดไหมจ้ะ
ดอกบอนใหญ่
เห็ดผึ้งอ่อยเด้อจ้ะ
แกงแซ่บเด้อ
แซ่บหวานๆยำกรุบๆเลยจ้ะ มีคนมาลักเห็ด
มีคนมาลักเห็ดบ่าวล้านแล้ว บ่าวล้านเปิดไว้อยู่
กินหันละ กินใส่เด้อ
เปิด
มันออกไปหอดเหล้าหุ่นมาหากิน
เฮ็ดหยังครับ
คนเขาวิ่งดอกขึ้นไป โอ้ยเขาวนละเบา
โอ้ดอกนี่เขา
โอ้ยเนาะเห็ดเพิ่งเขากับเท้าใหญ่เนาะ
โอ้ย เดี๋ยวเนาะมันเกิดหลายมื้อแล้วเนาะ
มามาเมื่อวานนี่ก็ยังสิพอดีเนาะ
โอ้ยเสียดายแฮงเนาะ
เห็ดเพิ่งเขากับเท้าสิเบิด
โอ้ยหมู่บ้านเฮามาบ่ฮอดเนาะ
แม่นว่านเฮางูกลับก่อน
ไปเนาะ เห็ด เห็ดติเขาเอิ้นเห็ดหยังเกาะ เห็ดหยังเกาะมาล่ะ
เห็ดเห็ดดอกบักอื้อเห็ด
เห็ดดอกบ่อื้อหรือว่าเห็ดมันปูเนาะ
เห็ดมันปูมันปูใหญ่ครับ มันปูน้อยก็สิอีกดอกบางๆครับ
เอาบ่ได้แล้วว่าล่ะ
โอ้ยพี่นี่นี่ดอกจุ๊บๆเอาได้ปะแต่ใบตอง นี่นี่ หัวมือเออ อะไรบ่
โอ้เสียดายแฮงบักหลายแฮงโอ้
เนาะ ฝนตกห้ามเพิ่นนำเลยนี่พอสิเป็นแบบนี้
เราจะได้ดอกน้อยๆ
ธรรมดาเพิ่นก็บ่เฒ่าไวปานใดเด้
เอา
ได้บ่ โอ้ยฝนน้องเตี้ยเป็นสันเป็นสันเลย
บ่ได้ดอกว่าล่ะ
โอ้ยเสียดายเด้ครับ
เราได้เอาไว้ซะน้องก็สิบ่เอาเด้อจ้ะ
ปล่อยเพิ่นเป็นเสือต่อไปครับ
สิว่าซะน้องคือบ่เก็บมันเบิด
ดอกแง่มึงก็คือจะงามอยู่เนาะแต่ว่ามาจับแล้วมันเอาบ่ได้
มันหนุ่มนะจ้ะ นี่แน่จ้ะโอ้
โอ้เฒ่าเบิดครับ
นี่เป็นว่าร้านเฒ่าเนี่ย
แกงเสียบเลยเฮ็ดเนาะ
อืม
นะ
อะไรดอกน้อยๆนะ ทีละเนาะ เดี๋ยวไปสิละมาละเนาะ
โอ้ย
นี่
คุณนะ นี่ครับตรงนี้ นี่มันเฒ่าครับจุ่มเลย โอ้ย
ทำไหนใครเนาะ
เนียน
สีเพิ่นก็สิบ่เหลืองแห้งปานใดเนาะเพราะฝนตกใส่เพิ่นเด้อจ้ะ แต่ว่ารสชาติที่สุดยอด เขียวกรุบๆเลยเนาะ อืม ข้างหลังมาร้านข้างในเลย อืมจังสิแม่ถ้าน้องมักสีสดๆจังสิ พี่น้องบางท่านเพิ่นก็ว่าเอาไปผัดกะเพราดูบ่ล่ะ
อยากเห็ดเนี่ยต้องผู้เพิ่นกินข้าวเจ้าเนาะ
อันนั้นก็บ่ได้เคยลองนะ จ้ะพี่ครับพี่
นั่นนี่ดอก ดอกงามไหมสองดอกบ่ ดอกนึงใส่ใบตองเอาได้บ่ นี่มีวางข้างต้นเออ
รสชาติเพิ่นก็สิ แต่ถ้าคือเฮ็ดบ่ดีเนาะว่าล่ะเนาะ
แม่น
เวลาเฮายำกันคือกันเลยจ้ะกรุบกรุบคือกันเลย
นั่นใส่ใบตองนี่
เห็นบ่
แม่น
เดี๋ยวจะเฮ็ดมันปูนี่บ่เฮา
มันถูกกระแส
ขาเพิ่นยาวเด้เลยนะดอกยาว
อืมกำลังออก
นี่ขาเพิ่น มันจะขอน้อยมันก็พอเฮ็ดเพิ่นเขาดอกนึง
อืม มันนี่บ่อนฟอเลยเนาะ
แม่จะพอได้ดอกเงาเนาะ
แม่น
นี่ดอกหน่อยเพิ่นเนาะ
กำลังออกกำลังออก
โอ้มางามแห้งแต่ว่าล่ะเนาะ
อืมพอดีแกงเลยเนาะ
แกงแซ่บๆเลยจ้า
พี่ปูอีกครับ
โอ้ย
ผึ่งหอม
ขามัน จานสั่นนะอย่างนี้
โอ้ยขามันใหญ่ดิ
ก็เสียบเนาะ
อืม ได้แกงหวานดีเนาะ
นี่สองดอก อืม งามเนาะ
นี่ ล่างจุ่มงามเลยครับ เผิงขึ้นเต้าครับ
โอ้
เผิงขึ้นเต้าครับ
บ่แม่นตาเรา
ไปละ
ไม่เล่านี่แน่นอนอีหลี
มันบอกแล้วเนาะ
นี่บาร่านพอแล้วครับ
พออีกแล้วเนาะ
พออีกแล้วเฮ็ดละโง่ครับ
พอ พอตอนตอนเปิดคลิปกับสามเนาะ
มื้อเช้า แมนมา
ปิดท้ายคลิปกับสามเด้อจ้ะ
ถ่ายคลิปกับสามครับโอ้ยงามเลยครับ
ย่างลงไปแล้วเนาะ
อ้าวสารลงเก็บเลยโอ้จุ่มงามเลยครับ จุ่มกลางให้งามแห้งเนาะ แบบงามเลย
โอ้ยนี่ก็เอากุ๊กใหม่เนาะ
อืม
นี่
งามเลยครับ
นี่นี่นี่
นี่ครับมาพอให้ปวกพ่นนะครับปวกขาวครับ เห็ดปวกขาวนี่ขามันก็สิบ่ค่อยยาวปานใดครับ กินก็ยากแน่เด้อครับ ดินโพนครับเป็นดิน เหลืองแข็งแห้ง แต่ว่าขาเพิ่นสิบ่ยาว นี่งามเลยครับ ครับนี่ยอดเห็ดที่เราได้หาหมานมื้อนี้ครับ ครับนี่ เห็ดเรามีแต่งามเลยครับมื้อนี้เห็ดเป็นเห็ดออกใหม่เนาะครับ ถ้าแม่น เห็ดดอกใหญ่คือเห็ดละโงกนี่ก็ หล่นตาเลยแหละครับ เพราะว่ามีแต่เห็ดดอกน้อยๆครับ
จุ่มๆจ้าเป็นเห็ดออกใหม่นะจ้า
ครับเห็นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวราญนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อจะได้รับคลิปใหม่จากบ่าวราญครับ ครับมื้อนี้พิกัดกะบ้านหนองแสงตำบลโพนงามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าแล้วครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงแค่นี้แล้วเนาะครับเนาะพบกันคลิปใหม่มือใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปเมื่อบ้านเมื่อบ้าน
เมื่อวานเก็บมาแต่ว่างสับปะรด
โอ้นเพิ่นยืนแอคชั่นอยู่เพิ่นครับน้องเล็ก อ่า
มาแต่ว่างสับ